สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหลงป่าหากินหาเที่ยวครับ มื้อนี้ผมสิพาพ่อพี่น้องนะครับ ไปเที่ยวฝั่งลาวครับผม ตอนนี้มาเฮ็ด ใบผ่านแดนนะครับนี่ ใบผ่านแดนอยู่ ที่ว่าการ จังหวัดหนองคายนะครับ ก็ไปถ่ายเอกสารนำเพิ่นนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็ถ่ายเอกสารเรียบร้อยนะครับเราก็สิได้เดินทางครับ เดินทางข้ามไป เฮ็ด เอกสารอยู่ ก่อนข้ามนะครับ อยู่ด่านนะครับเนาะสิข้ามไป เดี๋ยวผมก็สิ ถ่ายให้ วิวบรรยากาศให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับฝั่งลาวเป็นแนวใดนะครับ ว่าหมู่บ้านเขาเจ้าเป็นแนวใดนะครับเขาเจ้า ประเพณีเขาเจ้าเป็นแบบใดนะครับ ไปเที่ยว กะกึ่งไป งานแต่งครับ งานแต่งพร้อมนะครับเนาะ งานแต่งเป็นเพิ่นไปได้ลูกสะใภ้ทั้งประเทศลาวนะครับก็ได้ได้ข้ามไปแต่งครับพี่น้อง เฮาจะเดินทางโดยรถคันสีดำนี่แหละครับ ไปพ้อกันครับด่านครับต่อไปเนาะ ครับหลังจากที่เฮา เฮ็ดบัตรผ่านแดนแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางข้ามสะพานไทยลาวนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับพี่น้อง วิวแม่น้ำโขงครับ ครับอันนี้ก็ข้ามมาถึง
ตีลังกากลับหลังอ่านหนังสือดีไป
ฝั่งลาวแล้ว
เดินตึ๊บเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ตอนนี้ก็มาถึงด่านแล้วนะครับ ทำเรื่องผ่านด่านนะครับ จะข้ามไปประเทศลาวแล้วนะครับเนาะพี่น้องจังไปเบิ่งบรรยากาศ พร้อมกันครับพี่น้อง ครับ ครับ ตอนนี้เฮาสแตมป์บัตรผ่านแดนในฝั่งลาวแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้เฮาได้บัตรใบผ่านแดนมาแล้วนะครับ จะเข้าไปสู่ออกไปสู่บ้านสู่เมืองเขาเจ้าแล้วครับบ้านนี้ ไปสิไปต่อรถเพิ่นมาท่ารับครับพี่น้อง ถ้าสิเป็นรถคันใดครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้เฮาสแตมป์มาเรียบร้อยนะครับ เข้าพื้นที่ รอรถมารับครับ
ไอ้เฮาได้นี่
รอรถมารับนี่ทีม เดินทางนำกันครับพี่น้อง เพิ่นสิเพิ่นสิไปเอาลูกไผ่ครับคนนี้ครับเนี่ย เพิ่นไปเอาลูกไผ่ ครับรอรถมารับอยู่นี่นะครับ แล้วก็เดินทางไป เดี๋ยวผมจะ ถ่าย วิวข้างทางนะครับ ว่า ประเทศลาวเพิ่นเมืองลาวเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะครับนะเดินทางเข้าเวียงจันทน์สถานที่เขาจะไปนะครับห่างจากเวียงจันทน์เพิ่นว่าอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กิโลนะครับรวมแล้วจากด่านไปก็สิอยู่ประมาณ สามสิบ กว่ากิโลนะครับ มาเบิ่งว่า อ่ามันสิมีหยังแหน่ข้างทางนะครับ แล้วก็จะไปถ่ายบรรยากาศงานแต่งบ้านเพิ่นนะครับให้เบิ่ง นะครับว่ามันประเพณีเพิ่นเป็นแนวใดนะครับ แล้วเจอกันในช่วงเดินทางครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินทางนะครับ ออกจาก ด่านนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปหมู่บ้านเป้าหมายนะครับ ประมาณ สี่สิบ กิโลว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับ อันนี้รถแล่นบ่คือฝั่งไทยนะครับนี่เพิ่นแล่นขวาครับบ้านเฮาแล่นซ้าย
โอ้ราคาเปิด
มาฮอดพี่อยู่บ่ลมเมื่อวานนี่
ฮ้อนนั่นแหละ
หวาย
ฮอดบ่
โอ้ฝนไทยฝนวะ
บักอย่างแห้งแม่นบ่ครับ
แม่นฝนแห้ง
เอ้า เพิ่นก็เฮ็ดนาปรังคือกันตั่ว
อืม
ไทเราก็ดาย
คือกัน
ใส่น้ำใส่เฮือนี่หน้าปังนี่
น้ำโขง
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 เจ้านี่น้ำโขงหมดแล้วเดี๋ยวนี้ โขงน้ำโขง
ครับมาเบิ่ง
น้ำของ เจ้าแล้วน้ำโขงเนาะ
เรื่อยๆครับผม เส้นทางเดินทางนะครับ ออกจากด่าน
โอ้คือคือวิบากกันมาลูก
อืม
รวยหรือเปล่าลาวจ่ายเงินมาสิบล้านก็มี
เส้นทางส่วนมากนะครับ โรงงานก็จะเป็นโรงงานของจีนนะครับ ส่วนมาก ป้ายมีแต่ป้ายจีนครับ จีนติดข้อง
บริษัท ของลาวแท้ๆบ่ค่อยมีเนาะ
สอง
แต่
ฝั่งนะเป็น
ของลาวแหละไอ้บ้านพักของลาวหมด
โรงงานจีน
ลาวแต่ว่าเขาเขียนเขาเขียนภาษาจีนใส่นำอย่างไอ้จีนอย่างจีนอ่านบ่ออกอะนะ
อืม
มันเป็นบ้านพักบ่มันเป็นโรงแรมบ่อหย่างอะนะเขาก็เลยเขียนภาษาจีนไปนำเลยนะ
อืม เพราะว่าลูกค้า
เพราะว่าลูกค้าคนจีน คล้ายๆกันดอกบ้านเฮากับอันอยู่ไทยอะ
อืม
กิน
อืม
โอ้ยให้เจ้าร้องเพลงให้เจ้าก็ร้องเพลงไทยเฮานี่ล่ะ
กะ
บ่
แม่นละ กินอยู่วัฒนธรรมอีหยังทุกอย่างคือกันนะเป๊ะนั่นแหละ
อืม
อืม
ทุกคำเว้ามาคือลูกสาวหลาสาวแหล่บ้านนาเหมือนแม่นบ่ล่ะ
อืม
แม่นละกินผัดกะเพรากินข้าวผัดข้าวเอ้ยคือกันนั่นแหละกินหมก
ภาษาเดียว
อืม
กินปิ้งกินจี้คือกันนั่นแหละ
อืม
แถวอีสานเฮานี่ดอกแต่ไปใน
อืม
เอาส้มตำมะฮุ่งซั่นนะ
อืม
กัน
คือกันเบิดว่าติ
ยี่สิบสองทางทางอันตลาดกันสว่างมันสิง่ายก่อนบ่แต่ว่าเขามาทางด่วนแล้วเดี๋ยวนี้
ทางด่วนประเทศลาวครับ
โอเคโอเคไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปละเราไปทางด่วนละ ออกได้ละไอ้ ไปลองมันก็ตามแมป
ให้
แม่นบ่
<laughs> โลเคชั่นก็ ยังไปถึงอยู่แม่นบ่
ถืออยู่ มันจะไปสร้างเสร็จนี่
โอ้ ทางทางไปหม่องจ่ายตังค์บ่จ่ายเงินบ่
พูนทางหน้าพุ่น
บ่
มีทางด่วน
อ๋อมีทางออก
อันนี้ทางฟรีทางบริษัท
อืม ทางฟรี ตอนนี้เขาทางลูกรังนะครับ ออกจากทางด่วน
มันเข้าได้สองทางนะครับก็เลยบ่ฮู้ว่าทางใดทางดีกว่า
อืม
ตำบลใดนี่เนาะอบตใดมันดูแลผู้พัฒนาเป็นหลุมเป็นพ่อ
อืม
ที่เราโดยสารมามื้อนี้เป็นรถแก๊ปนะครับ
เฮ็ดหนังสือให้เขาได้ทุกปีเด้อ
เพิ่นแล่นแก๊ป
บ่เป็นท่าที่ทางเป็นหลุมเด้อ
ครั้งแรกของข้อยคือกันนั้น
ครั้งแรกบ่
<laughs> แม่นบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
โอ้ย
เส้นนี้นะแต่จันทร์สว่างเคยไปอยู่แต่เส้นนี้บ่เคยมา
ชื่อบ้านหยังเกาะจันทร์สว่าง
โดย
บ้านจันทร์สว่าง เบิ่งตามแต่ จี พี เอส แล้วมันยังเหลือจักกิโลครับ
มันยังสองกิโลตอนนี้
คือห้างนี่ล่ะบ้านคนนี้
แม่นบ่น้อเข้านี่นี่ แม่นบ่จ๊ะ
สิบ่กางเต็นท์กางหยังบ่
จัง คันลง
ครับนั่นเป็นทางเข้าบ้านครับเนี่ย
แม่นบ่น้อ
อืมบ่มันทางมานะ
โลเคชั่นมันล็อก
อืม สิริสิริสิริ
มาทางง่ายกว่าถึงมาทางอันจันทร์สว่าง
อืม
ใต้นี่มันน่าจะ ง่ายแม่นบ่ที่คุยกันน่ะ
โอ้ถนนหนทางครับ
ว่าเราไปทางด่วน
จี พี เอส บ่ตัวเนาะ
ใจบ่ดีเลย
น่าจะแม่นจั่งซั้นคืออ้ายว่าคันเราเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้คือสิดีกว่านี้
อืม
อืม
มันขึ้นทางด่วน
อืม โอ้เพื่อไฟฟ้ามาเบิดอยู่กลางทางเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โย่ซอยกันโย่ อ๋อเขา จี พี เอส มาบอกมาเส้นทางแบบใดเนาะบัดนี้
กลางป่าเลยโอ้ยของเฮาก็มันตุ่มเฮาเทื่อหนึงเด้ไปจอดอยู่สวนยาง ยางไม้ไม้พิรมพรสุดอยู่กับหัวเลย
อืม
อ้อมหัวป้ามันไปอย่างใดแบบนี้บ่มีหม้องไปเลยอย่างเขาเจ้ามา
เป็นโคกเป็นป่า
มันทางไปหน้าเขาเจ้าบ่อ้าย
ว้า ไว้กันงงกันได้เลย คนว่า ตามแมปเลยสันนี้
เนี่ย จีพี
แมปมันก็บ่ได้ว่าให้กลับรถนะเนาะว่าให้
เอสเป๊ะใครอยู่
อืม
ขอให้ไปได้เนาะ อย่าคืนไปนะ
อืมก็เริ่มดีแล้วเด้
แม่นขอให้มีถนน ไปได้ลัดป่าฝ่าดงมา โอ
ยามฝนคือสิไปได้
้
โอ้
ไม่นี่แห
หลุม
หลุม
ล้วมันจะ
เด้อครับหลุมเด้อบัดนี้
ใหญ่อยู่เด้อ โอ้
อืม
รถเพิ่นไปบ่ได้เด้นี่
ไปไว้ไป
ออกซ้ายได้บ่ครับเนี่ย
ออกซ้าย
ไปไปบ่ได้
ออกซ้ายปีนจักหน่อยปาดหลุมครับพี่น้อง
พู้นน่ะหลุมอย่างสูงเลย
เอาเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งก่อนครับไปเบิ่งกัน
มันน่าจะได้ อ้าย
มีหลุมครับพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะ
Please confirm the kiss inside.
อืม
เพิ่นกำลังหาไล่ไป
ตัวมัน จี้ไปยิ่งไปพุ่นยิ่งไปหากำแพงพุ่นบัดนี้ตัด ตัดลัดไปหั่น
อืม
ยังบ่กอถ่าย
รถเพิ่นมันเตี้ยเด้
จี พี เอส จักมาแบบใดครับเนี่ย โอ้ยหลุม โศกชน ถนนโศกชน
เส้นนี้เส้นลัดมาละเส้น
นะ
ที่มีสายไฟแล่น
เพิ่นเห็นทางไปแล้วครับบัดนี้
มันหลุด
มาเจอหลุมครับรถมันเตี้ยเนาะ
อ๋อหัวเพิ่นเอาผ้ามัดเนาะ
มันกันยังแต่หาร้อยเมตรหนึ่ง
อืม
ขอความร่วมมือ
ลงจากรถ
ลงจากรถ
ลงก่อน <laughs> ว่าแบตเตอรี่มันสิละดาดไป ขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
ครับครับบ่ไปยัง
ลงบนหนึ่งก่อนให้มันแฮนด์วิดตัวนี้ก่อน
เป็นยัง
อ่ะลงจากรถครับพี่น้อง
อ่าชมวิวบนหนึ่งก่อน
รถมันสิโขดแอดชมวิว โอ้คุณนะครับหลุม เพราะว่าต้องลงจากรถครับก็ใส่มันขูดครับพี่น้อง นะครับรถพาหน้าเทียมาครับรถแก๊บครับ หลุมพุ่นนะ เอิด
กำแพง
ชมวิว มาพี่
ที่ทางกำแพงก็ดี ใหญ่
อะ
บ่ได้เด้
ก็มาทางนี้ทางนี้มาได้
ทางนี้นะ
แม่ครับทางนี้ อืมลบหลุมครับเอาลบไปเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
อ๋อ <laughs> นี่บรรยากาศในบ้านเพิ่นนะครับเนาะแต่ก็หลุมหลายครับพี่น้อง
ขึ้นรถบ่ไปไปไปก่อนไปก่อน ปูนไปพุ่นละรถโน่น
อืมชมวิวทิวทัศน์เพิ่นว่าโอ้บ้านเพิ่นก็ฝนตกพร้อมกันแล้วครับกับบ้านเฮานะครับเพิ่นว่าพายุเข้ากันกับบ้านเฮาครับเมื่อวานนี้ GPS มาครับจักเพิ่นให้ไปทางไหนเนี่ยจักสิไปทะลุไสเนาะผมก็บ่เคยมา <laughs> โอ้เส้นนี้ล่ะมั้งครับนี่ทะลุแยกแล้ว แต่บ่ฮู้ว่า ออกขวาไปฮะไว้แม่นบ่นี่ครับบ้านเมืองเพิ่นนะครับอ่ะถนนเส้นนี้แหละเส้นหลักแล้วนะครับ ไปขึ้นรถต่อครับพี่น้องเดินทางต่อ